มื้อนี้เด็กวัดเฮาคือน้อยกว่าเก่าว่ะ
วัดก็นั่งมาแต่ตัดอ้อยแน่ ไปเฮ็ดธุระแน่เด็กวัดก็เลยน้อยแต่ว่าสมุนที่แล้วที่สิหลายเด้อบัดนี้
สูดไปสูดมาอยู่
จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านนะคะ เรามารอใส่บาตรนะคะ
ร่วมด้วยช่วยกันทำบุญในครั้งนี้นะคะแล้วก็มีพี่นะคะที่ได้อาหาร
เอา เป็นหยัง เป็นหยังจังไอ
มากค่ะ เอาพอซ่องเหมือนมา พอแล้วนี่ ปัจจัยไว้ใส่บาตรซ่องเหมือน
มาหรือยัง
โอ้สงสัยมาแล้วนี่ ยีเฟนไทยแลนด์ทำงานแล้ว
อ๋อ
สงสัยมาแล้ว
มาแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
อะไรจะวางกับเขาไหมนี่
เตรียมของใส่บาตรหมอแตง
โอ้วันนี้ยูทูบเบอร์ รุ่นเก่าของเราก็มาใส่บาตรตรงนี้ด้วยวันนี้ ไปเป็นเด็กวัดน้ำดาวบ่แม่สี แม่สีก็ย่างไปพุ่นออกกำลังกายไปในตัว คือดาวออกกำลังกาย
ตาพริกเราสิไปตัดหญ้า ก็อยากไปอยู่ นะที่รอใส่บาตรอู้ดูดาวทำ <laughs> ใส่ปากแล้ว หิวแล้วบ่ อืออือ เอาเอาเออ เอ๊ะเอ๊ะ อืม ตรงนี้ก็ได้วางตรงนี้ก็ได้ เราก็จะมาใส่บาตรร่วมกับหมอแตงนะคะ หมอแตงก็เตรียมตัวมาใส่บาตร
อ้าวมาเริ่มเปิดสาธารณะแม่ FC บอกว่าให้ไปไกลๆไฟพนะ เปิดสาธ อะไรเนี่ยเจ้าก็ท่านเปิดส่วนโตสิ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาไม่พูดเอาปิดไวไฟไว้
เอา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 ขอก่อนลูกขอก่อนขอก่อน
น้องดาวกินบ่ได้เด้ลูก น้องดาวหิว
น้องดาวหิวแล้ว
ปิดมึงปิดไวไฟ
ไปแล้วไปแล้ว
มันดูดกันมันหมุนกัน
เออ
น้องดาวหิวแล้ว
เอา
โอ้พี่ไปนั่งห้องค่ะ
เอา
มาแล้วมาแล้ว
วิ่งเฮ้เฮ้ โอ้ยมึง
ไอ้หยังลูก
ขอกินอย่างเดียวตัวเนาะ
ใส่
พอแล้ว
เฮ็ดจังไหน
เอา เอา
มื้อนี้เด็กวัดเฮาคือน้อยกว่าเก่าว่ะ
เอา
วัดกำลังมาแต่ตัดอ้อยแน่ เฮ็ดที่นาแน่เด็กวัดก็เลยน้อยแต่ว่าสมุนที่แล้วพี่สิหลายเด้อบัดนี้
เอา เอา
วันนี้แม่สีเราก็มองอยู่ฝั่งนี้นะคะ
บ่ใส่อันนี้ไปก่อนแล้วก็เริ่มต้นใหม่บ่ได้
มาค่ะมา
เอาเอา ขึ้นเลย มุน เอา ถอยดาวถอยอย่าไปขึ้นดาวถอย ถอยถอยถอย
ผ่านค่ะผ่านผ่านผ่าน
ถอยเอาเดี๋ยวค่อยเอาลงมาลูก
ผ่านบ้านเสียไว้อยู่ค่ะผ่านอยู่
อ่ะครับ ถอยขึ้น ขึ้น
โอ้เบาได้เบาลูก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 ให้พายอย่าเฝ้าขอกิน <laughs> โอ้ย
เอาเอา เฮ้ยพระ เอออย่าเอาขนมขึ้น
<laughs> สุดยอดเลยน้องดาวนี่
ถอย เอา
พี่สิงห์มื้อนี้เอาพี่บัวไปน้ำกันบ่
ไปไป
ไปเนาะ ไปมอบยานะคะ
เอา
โอ้ยแม่ว่อนคือหมุนมื้อนี้หนูก็บ่ฮู้ดอกค่ะมันคือหมุน <laughs> บ่แม่นหนูบ่ได้
ถอย ถอยถอย
โอ้
ใส่ค่าเน็ตเพิ่นติ
ยางทัดกล่องอะไรวะนี่
เอาถอย
บ่แม่นหนูบ่ได้ใส่ค่าเน็ตติ
ถอยปะ
ยืนตรงนี้ไม่ต้องพลาดนะครับ
ถอย
เดี๋ยวให้แม่น้องดาวพากให้ครับ
ถอย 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 เอาถอยปะถอย เอา วันห้อง
FC บอกว่าหนีมาจากช่องดาวว่าสันช่องดาวหมุนติวติวตั้งแต่อยู่บ้านแล้วว่าสัน สิไปฮอดวัดน้ำหมู่บ่น้อยูทูบเบอร์นี่
เอาไปเขา หนึ่ง
อนุโมทนาบุญกับพี่อุ้ยด้วยนะคะ แล้วก็แก๊งนางฟ้ายาพิษนะคะ
เข้าไปใส่บัตร
ไปใส่ตี
ครับ
นอนลุกบ่ <laughs> นอนท่านลุก
แล้วก็ลุก
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง
ดาวขั้นดาว
เมวะสมิจจตุสัพเพปุ
ดาวคันตูดครับ สูดไปสูดมาอยู่
จันโทปัณณะระโสยะถาโชติระโส ยะถา ภิวาทนาสีลิสนิจัง
เอา
โอ้ยเป็นหมดหมู่
พากันฟ้องเบิดหมู่เลย
ขอกินหมดหมู่ เด็กวัดวันนี้สามชั่วนะคะ
โอ้โห ร้องดีขนาดครับ
อุ้ยบอกว่าให้หลวงพี่อยู่ฮอดดนๆเด้อเอากดมาให้แล้วว่าสันว่า เดี๋ยวมื้อนี้ละสิพาไป <laughs> ให้หลวงพี่อยู่ดนๆว่าสัน
เขียนแล้วครับ
เด็กวัดมันเขาหายไปหมด
ไปโรงเรียนแล้ว
เด็กวัดคือว่าเอาของเช็ดหัว
เดี๋ยวไปวัดก่อนเอาผลไม้มา
อ๋อจะไปวัด
ใช่ใช่ใช่
ไปวัดก็เอาไป
เอาไปวัด
ไปไว้ที่วัดที่เขาทำแบ่งกับข้าว ไป
อายายสีถือ
โอ้ย มาถือให้
อันนี้ไป ไปจ้า
จ้า
อากาศเป็นจะไม่สบาย
แต่ว่าวันนี้อากาศดีนะ ไม่เหมือนทุกวัน
หรอคะ
ทุกวันหมอกเยอะ วันนี้หมอกไม่ค่อยเยอะ ไม่ได้ยินเสียงบนหลังคาตอกแตกตอกแตก
มาใส่ทุกวันเลยใช่ไหม
ถ้าอยู่ก็ได้ใส่ทุกวันแต่
ถ้าอยู่เรียนไม่อยู่
จะไปรัดใส่อยู่ข้างหน้านู่น ตอนขากลับ
อ๋อ ใช่เดี๋ยวจะมาทุกวันถ้าอยู่เหมือนกัน
มาเลย
เดี๋ยวจะมาใส่
ค่ะ ก็ขอขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของเรานะคะ
อันนี้สดหรือแห้ง
แห้งค่ะ ก็อย่าลืมเข้ามา Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ